เมื่อคอปเตอร์บ่ได้ใช้นามสกุลโตเกียวมิวสิก คอปเตอร์ก็จะต้องหาอาชีพมาเลี้ยงตนพลางๆไปก่อน อาชีพค้าขายก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่ง แม่ๆก็พร้อมที่จะสนับสนุน คนฮักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื้อ เพราะฉะนั้นคนฮักก็ช่วยสนับสนุนน้องคอปเตอร์ให้อยู่ได้เด้อค่ะ
ค่ะอุ้ยออเดอร์รัวมาก ส่วนสำหรับกุนเชียง ถ้าใครอยากได้กุนเชียงค่ะ พิมพ์กอไก่สามสี่ศูนย์เท่ากับจำนวนที่ต้องการหนึ่งเซตของกุนเชียงได้สองห่อ น้ำพริกหนึ่งเซตได้ห้ากระปุกนะคะ ตามที่ขึ้นหัวด้านบนได้เลยแซ่บบลูกโอ้กลิ่นแบบกลืนน้ำลายอึกๆน้ำพึ่งกันแล้ววะค่ะใครที่ เอฟ แล้วไม่ดูดนะคะ ทักแชทได้เลย แจ้งในแชทได้เลยค่ะ บอกว่าอยากได้น้ำพริกหนึ่ง หนึ่งเซต อยากได้กุนเชียงหนึ่งเซต อะไรอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินเข้าระบบให้นะคะ ใครที่อยากจะสนุบสนับสนุนสนุบสนำสนับสนุนน้องคอปเตอร์นะคะ ก็สามารถอุดหนุนน้ำพริกกับกุนเชียงได้เลยนะคะ ตัวนี้คือเข้าบัญชีน้องเองนะจ๊ะ ตัวนี้เข้าบัญชีน้องเองนะคะ ไม่ได้เข้าบัญชีของแม่แนทนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่าวันนี้มาไลฟ์ที่บ้านแม่แนทเนาะ อันนี้ไม่ได้เข้าบัญชีแม่แนทนะคะ เข้าบัญชีน้องคอปเตอร์เองเนาะ
กุนเชียงราคาห่อสองห่อนะครับ พิมพ์กอไก่สามสี่ศูนย์นะครับแม่กอไก่สามสี่ศูนย์ครับแม่แม่ราคาสามร้อยสี่สิบบาท ส่งฟรีครับ เท่ากับสองห่อนะครับ กุนเชียงกุนเชียงอยู่นี่วันนี้มีหนึ่งร้อยชุดครับ
เอากินไปลูกอ่าน้ำพริกในฮอกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ น้องคอปเตอร์กินกับอะไรครับ กินกับกุนเชียงใช่ไหมกินกับกุนเชียง กินกับไข่ไข่เจียว เอ้ยไข่ไข่ดาวนะคะ กินกับไข่ดาวอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครอยากได้ตัวกุนเชียงนะคะหนึ่งเซตได้สองห่อค่ะ พิมพ์รหัสกศูนย์เท่ากับจำนวนที่ต้องการ ส่วนน้ำพริกพิมพ์รหัสต่อเต่าสามห้าสามสองห้าเท่ากับจำนวนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้น้องทานข้าวก่อนเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวสักพักจะให้น้องร้องเพลงให้ฟัง ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าร้องได้ก็จะร้อง ร้องไม่ได้เราก็จะข้ามไปก่อนเนาะ หรือว่าใครที่อยากอุดหนุนน้องนะคะ ก็สามารถจิ้มที่รหัสได้เลยจ้ะ รหัสอยู่บนหัว รหัสอยู่บนหัวน้องแล้ว รหัสอยู่บนหัวแล้วนะคะอ่า อ่าโอนแล้วนะคะ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งให้ชัดเจน ถ้าใครทำในระบบได้ทำได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ พี่ๆขาแม่ๆขาใครทำแล้วนะคะ ก็ยืนสวยๆรอรับสินค้าได้ที่บ้านได้เลยโอ้ยข่อยว่าไปบ่มาข่อยกับน้ำลายแตกน้ำหิวเข่าวน้ำขอบเตือนล่ะจะมันกินเป็นตาแสบแสบบ่ลูก
แซ่บครับแซ่บ
กินแบบบ่สนใจอย่างเลย มาขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แม่ๆหน่อยค่ะ
แซ่บบ่อ่ะกินทุกมื้อค่ะพี่น้อง กินทุกวันนะคะ กินทุกวันคอปเตอร์กินแก้วคู่มือพี่น้อง เพราะว่ามักมักหลายแบบนั้นวันนี้จัดโปรโมชั่นแม่นบลูกหล่ะจัดโปรโมชั่น อันนี้มีแล้วนี่ไง น้ำพริกห้ากระปุกพิมพ์ต่อเต่าสามสองห้าจำเท่ากับจำนวนนะคะอ่าเอาหิวเข่าหลายแบบสันว่า เอากินข้าวอิ่มแล้วก็สิร้องเพลงสู่อีแม่ฟังแม่แม่เขาอยากฟังเพลงด้วย วันนี้คุณแม่ขออะไรนะ
ใหม่ G Plus Brown Sugar
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับ ละอุกพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอา ในใจ อี พี ลานางเอ๋ย ผัวเจ้ามีอายบ่เอา ที่ขอเขา แม่นปะนาม โอ้ยคนงามงาโอ้โอ้เอ๋ย โอ้ยนอ เออเอ้ยโอ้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 ยละนา จุดจุดจุด ซื้อให้แน่เด้อครับแม่แม่เด้อ โอ้ยเดนะความมาคนมาบนมาหามองนอกแกเมียเจ้าความมาเดียวต้องแม่ผลลานางเอ้ยเจ้าผู้สูงจนเหนืออย่างมึงนายในตังใจต่อตั้งหลงมักมองเกี่ยวเมียเขาคนใดสิด้วยใจพอหลวงความสึกกันที่ขันเต่ามักแน่ลานางเอ้ยผัวเจ้ามีทางแต่บ่แก่เจ้าสั่งตำบ่อ่างามกันลวงทางใจโอทางในมันสุมแม่นไฟกุมอนตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียทางพีลานางเอ้ยมันจะไปหลักลีอยู่ทางกำก็ได้มาว่าให้แท้นอนขอควงคนตายมาพอดีแล้วพอเป็นเจ้านึกว่าใจจักวางยังกระซังเขานอนในผ่าเป็นผัวนอนไปคุณคุณกับไอ้ถือว่ามีกรรมการกระทำของตัวสิหามเมาหมดจังขอเป็นเอ้ยสวมใจน้ำแน่มักแม่ขอบ่ได้บ่ตรงแย่มันพระสังบ่คม ไอ้ขอเจ้าเป็นคู่หวงที่เจ้ามีบ้องคอยห่วงต้องแนมจับเลยสิคอยหาเวลาเพื่อก่อนลาหามักแน่ รักกันก่อนที่มันจะแกมรักกันก่อนที่มันจะแกมตอนนี้แม่เขาเลยอยู่เลยกินตอนนี้แม่เขาเลยอยู่ ลอย เชิบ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  แม่นสิดินเป็นไปเพราะน้ำจะพาหมูพยามอย่างไปบ่มียังกินมานั้นบ่เคยเห็นได้หูกับปากันไปดูมาเบิดแล้วน้ำแดงศพบ่มีดอกอีกาไอแหงสิไปยานจังใดขอแต่ให้มีหักเขาสองคัดที่ต้องทำเสียงผิดบอกบ่เขาใจบ่เอาจะมาเผยนักให้เสียคนเนื้ออุ่นโลกยังหมุนภาษาคนลมแต่หัวใจเป็นเสียทางพอถ้าวางผัวอย่างว่าปาปีเสียสลังตามนางมาเลี้ยงไอ้บ่เทียงบ่ปามเมียคนเขาที่เอามาเติมล่าหนังเอ้ยจะตามเติมหนังสกกับใจเจ้าแน่นอนเป็นคู่ซ้อนกับปีคนไข้เอาเมียไปได้นอนสิเราขอคนไข้คนผู้สวยเมียของคนนี้สิขอมีแค่แบงหลงบางแห่งขอตัวเธออย่าบอกว่าผมนี่มาอะไรไอ้กีฬา ที่ได้นะหลงมักแม่ขอบ่ขอโซ่ขอผักตั้งใจยอมมอสยอมมอสยอมหมู มักเมียเขา มักคนยิ่งกินเหล้ามักคนเมา ช่วงนี้อยู่ในเบเล่พอบี้ครับ โอ้ยเตนะผมมาคนงามผู้หญิงกินเหล้ายามมามาสายตาสอดส่องงามแต่ดีคนสวยนั่นนอกผู้ตาต้องสองแนมเดี๋ยวบังแก้วหลนอนดังจันเป็นใจนะมาพบเห็นถือว่าเป็นผู้บายใจขอเว้าใจขอเว้าจะขอเมาน้ำแน่ใช่บางหลายแต่ที่เห็นดวงพอมีกินเอาสิ่งเต้นใส่ทั้งเพลงมันบ่เส้นชีวิตที่วันกันสักปี พี่ลินดื่มไหมเล่าขาวพี่ลินดื่มไหมเล่าขาวถึงนมสาวๆคุณชอบอะไร เบียร์สิงเบียร์จ้างเบียร์ไทยคุณจะชอบอะไรขอให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเหล้านอกเขาเชิญจากจอกเติมเหล้าบางๆเถิดดิ้นเธอน้องนางมีการว่างโดยมาพบกันหันมาพี่สาวผู้ดีกินแน่ใช่บางหลายแท้ๆที่เห็นน้องมักเมา หลงรักคนละผู้หญิงชอบเมา คอยจีบเบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามน เราไม่สนสองคนเรามากมวนใครว่าน้องคนเกเรดื่มเหล้าเมาซีคาเฟ่ลบหวน อายนี้จะคอยรับตัว ไม่ให้เนื้อนวลจมลงพื้น ดิน เอาเชิบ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  ไป เกิดมา กับผมนี่นะชอบคนที่เมาเช้ากักเย็นกักกักจากแม่นคักมาสี่สิบดีกีพอเมาเมียเมาสนุกดีจะแม่นคักไอ้ดีพอจิตใจตรงกันหันกินเรา หันกินเราเมาไม้แห้งช่วงกินเราไหนแห้งวันกินหน่อยจะลงเติมสะกงยามวน เติมสะกงยามวนจิตใจเฮาต้อง นั่งเมา จงลืมแจ้งเออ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 ระบบไม่โดดครับพ่อไม่ ของหมดสต็อกแล้วครับพี่ ของหมดสต็อกเลยใช่ไหมครับพ่อ เหลือใจแก่นหาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเขายังหนุ่มสำนีคนฮักอยู่ใส เงาใจเต็มที่นามาปีนี้อยากสิมีคู่ใจ เจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่ลายไม้ไว้กาบ่ลาย จากใต้จนเหนือล้นเลือที่ใจหาแฟนบ่ได้เปลี่ยวใจนอนเล็ก เหมือนบุญมานานได้พบผ่านเท้าเอาอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหง คำเจ้าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งเพลงใจ สาวสำนี้สี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมาเจ้าคงจะงามโสภาก็สาวใจ คุณพลาอายถูกใจคักมักสาวเขา จากใต้จนเหนือล้นเรือที่ใจหาแฟนบ่ได้เปลี่ยวใจเนาะ เหมือนบุญมานานได้พบผ่านเท้าเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงงามสำเจ้าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นมาเจ้าคงจะงามโซภาก็สาวใด บุญพลาอายถึกใจคัก มักสาวเท่า เจ้าอยู่แห่งกันใด บุญบ่ได้ไม่ไว้กาบ่มาจากใต้จดเหนือรถเรือด้วยใจ หาแฟนบ่ได้เปลี่ยวใจนอนแรง บ่ได้เจ้าคงอกกันตาย มาเบิ่งก่อนเพลงนี้